ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคา พอได้สนพอได้อยู่ นี่เป็นวันพระนะคะ เป็นวันพระ
แม่นครับ
เป็นวันที่เท่าไหร่ก็ยิ้ม
วันที่ 23 ครับ
วันที่
23
23 นะคะ เป็นวันที่ 23 ธันวา 2567 นะคะ ใกล้จะถึงปีใหม่นะคะ
ครับผม
ใกล้จะถึงปีใหม่ ยิ้มเอา
รายชื่อ FC
รายชื่อ FC นะคะ ที่เพิ่นร่วมนำเนาะค่ะร่วมนำว่ามาสร้างเจดีย์นั่นแหละค่ะผู้ละเล็กละน้อย
ครับผม ครับ
ผู้ละ 50 บาทก็มีนะคะ 100 ก็มี
ครับ
19 บาทก็มี 99 ก็มีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ครูเอารายชื่อขึ้นให้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ นี่แหละเพิ่นว่าเฮ็ดด้วยจิตด้วยใจ เฮ็ดด้วยใจอันเป็นกุศลเนาะค่ะ
ครับผม
ผลบุญก็เลยเกิดบางสิ่งบางอย่าง นี่แหละแม่ครูว่าสิ่งที่มองบ่เห็นตัว แต่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะ เพราะว่าบุญคุณเพิ่นนะคะ ยิ่งใหญ่ที่เพิ่นให้แม่ครูได้มีโอกาสได้เป็นสะพานบุญให้กับ FC คันบ่มีปู่ก็บ่มีหมู่ บ่มีแม่ครูมื้อนี้นะคะ
ครับผม
ถ้าบ่มีปู่ก็บ่มีไผรู้จักแม่ครูหอมหวนเป็นไผนะคะ ค่ะ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความลำบากยากเข็ญมานะคะ เป็นคติธรรมสอนใจ แล้วก็เป็นบทเรียนที่เฮาต้องประพฤติตนใหม่นะคะ บางสิ่งบางอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเฮาบ่ได้ราบรื่นเนาะค่ะ โปรยทางด้วยดอกกุหลาบเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีอุปสรรค มีขวาก มีหนาม ส่วนสิแม่ครูสิมาฝ่าฟันได้ฮอดมื้อนี้นะคะ ก็สิเป็นแม่ครูที่ทุกคนรู้จักนะคะ และก็เป็นหมอร้องหมอลำที่คนบ่เคยได้ยินชื่อแม่ครูเนาะค่ะ แต่ว่าด้วยใจฮัก ด้วยใจรักของแม่ครูที่ได้ฟื้นฟูหรือว่าได้มายืนอยู่จุดนี้ก็ด้วยบารมีปู่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างก็ย้อนปู่หมดนะคะ สิเป็นปู่ชีปะขาว
ครับผม
ปู่ตา ปู่บุญคุ้ม ปู่ภูมิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่ครูจำไว้ในใจ ยกขึ้นไว้เหนือหัวเนาะค่ะ ท่อพ่อท่อแม่เฮาเนาะค่ะ บ่แม่นว่าสิลบหลู่ได้ง่ายๆเนาะค่ะ ของหมู่นี้เฮามีอยู่มีกินก็ย้อนเพิ่น แม่นว่าเฮาสิทุกข์สิยากมื้อหนึ่ง แต่ว่ามื้อลืมตาอ้าปากได้ก็มี ก็ด้วยว่าเพิ่นก็พิสูจน์เฮาคือกัน
ครับผม
พิสูจน์ให้เห็นก็คือยิ้มคือแตงโมเนาะค่ะ แล้วก็น้องเอกน้องวัน หลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกับนาคน้อยนะคะ ที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาทุกคนมีรอยบาดแผลทุกคนเนาะค่ะ ทุกคนลำบากหมด แม้แต่ยิ้ม แม้แต่แตงโมก็ลำบากทุกคนแต่ว่าได้มาพ้อปู่เนาะค่ะ
ครับ
มาพ้อแม่ครู ได้มาเสริมสร้างบุญบารมี ปู่ให้สะสมสร้างบุญเพื่อจะได้เกิดบุญ สิได้มีอยู่มีกิน ครอบครัวสิได้อยู่เย็นเป็นสุขจั่งซี้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือจุดสำคัญ ให้ว่าครอบครัวเราได้อยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ได้มีอยู่มีกินมีใช้ทุกมื้อนี้ก็ญ้อนปู่ มีรถรา มีที่มีทาง ได้อยู่ได้ก็ญ้อนปู่ ได้สร้างบุญบารมี ได้สร้างทั้งวัดวาอาราม เราจะเอาเงินมาจากไสนอกจากปู่เพิ่นดลบันดาล ก็คือแรงบุญที่เราสะสมสร้างมาเป็นบุญเก่าแม่ครู แล้วก็เป็นบุญใหม่ที่สะสมสร้างมาก็ได้สร้างมหาเจดีย์นะคะ เดี๋ยวนี้ที่คาอยู่มหาเจดีย์ แดนนรกก็สร้างเนาะค่ะ เหลือขุมสุดท้ายก็สร้างควบคู่กันไป แล้วก็พร้อมกับเมืองสวรรค์เมืองนรกโลกเนาะค่ะ อยู่ใกล้กัน
ครับผม
อยู่บ่ไกลบ่ไกลเนาะค่ะ
อืม
แต่ว่าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเฮ็ด เพิ่นมองเห็นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นรู้เนาะค่ะ เราเว้าดี เราคิดดี เราทำดี บารมีก็เกิด เราบ่ต้องไปเชื่อผู้ใด เชื่อตัวเอง เชื่อในสิ่งที่เราเห็น เชื่อในสิ่งที่เรามองเห็น ปู่ว่าคันบ่เชื่อปู่เพิ่นบ่ได้บังคับจั่งซี้
ครับผม
คือของแม่ครูก็บ่ได้บังคับคือกัน แต่ว่าก็แล้วแต่ใจ คือจั่งผู้ใดประสบมาจั่งซี้ บางคนที่ได้เชื่อปู่ก็ญ้อนว่าเพิ่นตกทุกข์ได้ยาก เพิ่นมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองบ่เห็น แต่เพิ่นมองเห็นเราจั่งซี้นะคะ
ครับผม
สามารถให้มีอยู่มีกินมีเงินใช้หนี้ใช้สินญ้อนหยังจั่งซี้นะคะ บางเทื่อบางทีเราไปหยิบยืมผู้ใดก็บ่ได้ ยามเราตกทุกข์ได้ยาก ก็ญ้อนความดีความงามที่เราเฮ็ดมา เราสร้างมา เราก็จั่งได้ส่วนนั้น เพิ่นก็ปลดเปลื้องหนี้สินให้แม่ครูได้จั่งซี้นะคะ
ครับผม
ก็ญ้อนแม่ครูก็เลยได้ยกปู่ไว้เหนือหัวนะคะ คือแม่ครูก็สิบ่อันนั้นกับปู่ก็สิบ่เลื่อนนะ เพิ่นสั่งหยังแม่ครูก็เฮ็ดตามเพิ่นจั่งซี้นะคะ
ครับ
บางคนก็สิบ่เข้าใจนะคะ สิ่งที่แม่ครูเฮ็ดเป็นหยังก็คืองมงายแท้จั่งซี้นะ คือพาคนงมงาย มันบ่แม่นงมงาย การเสี่ยงโชคคือกัน แม่นว่าบ่มีปู่เราก็เล่นคือเก่าแต่ว่าอันนี้ปู่ให้ได้เป็นแค่แนวทาง
ครับผม
สมมุติว่าเราไปถวายต้นเงินแม่นบ่เยี่ยม
ครับผม
ยอดผ้าป่าจั่งซี้
ครับ
120 ว่าหั้นแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
120 ผู้ลางคนเล่นกลับหน้ากลับหลัง แล้วก็ท้ายมันก็
ค่ะ
690 120 690 บัดนี้ปู่ว่าม้าแดงพอเด้อจั่งซี้ก็เป็นแนวทาง
ค่ะ
แม่นครับ
ม้าแดงปู่ก็ 2071 เนี่ย สี่ตัวเนี่ยเวียนอยู่หั้นนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยเป็น 21 แต่ว่าสำหรับแม่ครูถืกบ่ถืกค่ะ ถืกหน้าสามตัว
ค่ะ
ครับเลขหน้าสามตัว <chuckles>
ห้าใบ แล้วก็เลขท้ายเนาะค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะ บางเทื่อไปหยิบจับแม่นอยู่ ปู่อาจสิบอก 19 16 แต่เราไปหยิบจับมันเป็นหน้าสามตัวจั่งซี้
ครับ แม่นครับ
เป็นท้ายสามตัว เป็นท้ายสองตัว นี่คือโชค ได้โชคได้ลาภแล้วขอปู่แล้วขอพรแล้วแม่ครูสิสร้างนั่นสร้างนี่ ปู่ลาวก็ให้ได้สร้างจั่งซี้ รางวัลที่สี่แม่ครูก็เคยถืก รางวัลที่ห้าก็เคยถืกนะคะ แต่ว่าแม่ครูอยากถืกรางวัลที่หนึ่งลองเบิ่ง <laughs> รางวัลที่ 1 นี่ย้านแม่นงวดสิมานะคะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้นะคะ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ แม่ครูไปหยิบหว่างหนึ่งหั้น ปู่เว้ากับอันเสี่ยถั่วงอกตัวเยี่ยม
ครับผม
ค่ะ
เสี่ย อันหยิบมาบ่ทันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ปู่บอกว่าถั่วงอก วันเกิดแม่ครูวันที่เท่าใด 6 มกรา 2568 แม่นบ่
ค่ะ
ปู่ว่าแม่น แล้วแม่ครูเกิด พ.ศ. เท่าใด ก็เรียกว่า พ.ศ. 15 จั่งซี้ล่ะค่ะ
อ๋อ ครับผม
อายุก็สิครบ 53 ปี
ครับ
ปู่ว่านั่นล่ะ แล้วแต่ไผสิโชค ลาวเลยว่าจั่งซี้
อืม
บัดนี้ถั่วงอกได้ยินว่าอยากมีของขวัญวันเกิดให้แม่ครูแม่นบ่ แต่บ่มีเงินแม่นบ่ คันบ่มีพ่อสิให้ 69 ว่าซั่น ลาวว่าจั่งซี้ล่ะแม่นบ่แตงโม
อื ม
ค่ะ 69
69 ลาวว่าจั่งซี้แหม แต่ว่าถั่วงอกนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ หาแต่ 69 จั่งซี้น่ะ
อา
แล้วบัดนี้ แต่ว่าเมียถั่วงอกบัดนี้ของอันเอิ้นๆ นะ เขา
ครับ
อัน
อันๆ มันเอิ้นๆ
<chuckles> เอิ้นค่ะ
น้องอันอัน
<chuckles> ค่ะ
ไส คืออันอัน ปู่ว่าให้อันอันให้
60 ค่ะ
60
ค่ะ
แต่ว่าถั่วงอกให้
อ๋อ
69
ค่ะ
69 จั่งซี้แม่นครับ
เออ 96 69 นี่ล่ะ
96 ครับ
6 เออ
69
69 คือแม่นคือ 96 นั่นน่ะ
ค่ะ
เออ ให้เสี่ยถั่วงอก
96 จั่งซี้ค่ะ
อืม
96
96 ว่าจั่งซี้บ่
96 นี่ล่ะคือเฮาก็หมุนอยู่นี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าให้อันอันให้
ครับ
60 บัดนี้ให้คุณอ่อนนิชานะคะ คุณอ่อนนิชาว่า ปู่ว่าจั่งใดก็ได้มาวันเกิดแม่ครูวันที่ 6 มกรา ให้อ่อนนิชา 16 เพิ่นว่าบัดนี้ ผู้นั้นให้
ค่ะ
60 ผู้นี้ให้ 16 ผู้นั้นให้ 96 จั่งซี้ บัดนี้มาถึงแตงโมแม่นบ่
ค่ะ
แตงโมเอ้ย ลาวว่า อั่น พ่อสิให้เด้อ คันบ่มีเงินนั่น ไปกินก๋วยเตี๋ยวรอบบ่ายก็ให้ 16 บาท
ค่ะ
เออ บอก FC ให้ไปกินก๋วยเตี๋ยวนำกันเนาะ
ค่ะ แล้วก็
16 บาท แล้วก็
ให้แม่ครู
2 ทุ่มก็ 16 19 แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะ ลาวว่าคันบ่มีเงินค่าอาหาร แล้วพ่อก็ให้ได้เท่านี้ล่ะว่าซั่น
ค่ะ
แล้วก็มีอิหยัง 17 โอ้ 17 16 17 ลาวว่า
17 นี่บ่แม่นให้
เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ
ค่ะ
ลาวว่าช่วงบ่ายบ่มีเงินค่ากับข้าวก็
ค่ะ
อืม
พอสิ 16 17 นี่ล่ะลาวว่า
ค่ะให้
ช่วงบ่าย 3 นั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้เพิ่นเว้าให้แค่แนวทาง
เป็นแนวทาง
ค่ะ
บ่ได้มอมเมาการเล่นการพนัน ผู้ใดอยากหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้เนาะค่ะ สิ่งที่บ่ผิดกฎหมาย
ครับ
นะคะ แม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทาง อันนี้ให้แค่คำเว้าคำจาที่ปู่เว้าออกมานะคะ
ค่ะ
สำหรับตัวเลขตัวเบอร์ที่แม่ครูอธิษฐานจิตไว้เด้อค่ะ อันนี้ก็จักสิแม่นบ่แม่น คันได้แม่ครูมีลุ้น คันเลขออก 15 งวดนี้เด้อค่ะ
ครับ
15 53 งวดนี้ เดี๋ยวแม่ครูสิเว้าให้ FC ฟังว่าจั่งใด และแม่ครูไปจุดธูปนะคะ ได้หนึ่ง ได้อิหยังน้อ บาดแดง 748
748
อันธูปอธิษฐาน 748 บัดทีนี้มื้อคืนแม่ครูเลยมาฝัน ฝันว่าสิไป ถ่าย MV บัดนี้ให้น้องพรเพิ่นมาแต่งหน้าให้เรียบร้อยบัดนี้เหงื่อไหลออกว่าซั่นแป้งออกหมดเทิงผมก็ตกทรงว่าเฮ็ดจั่งใดสิทันงานนั่นเลยฟ้าวไปมีมอเตอร์ไซค์ห้างคันหนึ่งสิให้แม่ครูขับแหมแม่ครูเลยว่ามันบ่ฮอดดอกมอเตอร์ไซค์ห้างบ่ขับบ่ขับไปเอารถมาซั่นก็เลยไปเอารถคันขาวแหมอันคันม้าขาว1648 1684นั่นแหม
อืม หนึ่ง 1684
แม่ครูเลยเอามาขับเนี่ยล่ะค่ะที่แม่ครูฝันเมื่อคืนนี้แหละก็เลยเอารถคันขาวมาขับมันเอารถมันบ่แล่นหลายมันบ่แล่นหลายมันเฮ็ดจั่งใดแล่นก็บ่ออกก็เลยว่าสิแล่นให้มันออกก่อนนะว่าซั่นว่าในฝันน่ะค่ะ
อืม ครับ อืม
1684เด้อค่ะบัดนี้แม่ครูไปจุดธูปได้748เนี่ยอันนี้684อันนั้น784มันก็ได้แม่นบ่
ครับผม
นี่ล่ะมันเลยมาตรงกันนี่พิจารณาแต่ว่าอย่าตัด61ออกเด้อ 1661
<chuckles> ครับ
1684เขียนไว้เด้อค่ะเด้อเขียนไว้ล่าสุดนี่ล่ะบางเทื่อบางที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ห่าลางเทื่อมันก็ออกนอกล็อกสำหรับตัวเลขตัวเบอร์แม่ครูว่าหันเฮ็ดได้1กับ6เข้าบ่ยิ้ม
ครับผม มาครับมาทั้งบนทั้งล่างครับผม
21เข้า21กับอีหยังกับ 62เข้าทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าจะแม่ครูบ่ได้แต่ท้ายกับหน้านะคะแม่ครูให้กำลังใจเด้อค่ะทุกคนมีผิดพลาดทุกคนมันบ่สมหวังหมดดอกค่ะในหอปู่นี่ก็บ่แม่นว่าปู่สิฮักแต่แม่ครู
ครับเข้าบนเข้าล่างเลยครับ ครับ ครับ <chuckles> ครับ
ฮักลูกหลานหมดซุคนปู่ว่ามัน
แม่ครูปู่ก็เน้นอยู่นะแม่ครูเนาะว่าแม่หกมาหกมา
แม่น
<chuckles>
หกระวังหกระวังหกแม่ครูกินน้ำมะพร้าวเปียกหมดนั่นเห็นบ่หกอีหลีระว่าจั่งซี้ผู้ลางคนเพิ่นฉลาดเพิ่นไปรูดหกหมด
อืมระวังหก ครับ ไปรูดหกมันก็ได้ครับ
ค่ะ
<laughs> เพิ่นไปติดหกหมดนะคะ
ครับผม
นี่ล่ะจั่งใดก็อย่าท้อถอยอย่าน้อยใจนะคะบ่แม่นว่าผู้ลางคนก็จ่มก็ป้อยหมดญ้อนปู่ฉิบหายญ้อนปู่ปู่ว่าให้มีสติเพิ่นก็เตือนตลอดเนาะค่ะการเล่นอย่าหลงงมงายทุกสิ่งทุกอย่างมันมีพลาดได้แล้วก็มีได้มันก็สิอยู่บุญกับบุญศีลทานขนาดแม่ครูเฮ็ดกะด้อกะเดี้ยนะคะให้คิดเบิ่งเท่านี้งวดนี้ยังบ่ได้งวดว่างหั้นได้นะคะงวดว่างหั้นล้านแตกของแม่ครูได้นะคะแต่ว่างวดนี้ก็หมุนไปหมุนมาคือว่า
ครับผม ครับผม ครับ แม่นครับ
<laughs> ก็บ่เป็นหยังนะคะก็คือทำใจเพราะว่าแม่ครูเคยได้เคยเสียเคยได้แล้วก็เคยได้เฮ็ดได้สร้างพร้อมก็ญ้อนว่าปัจจัยที่แม่ครูได้มาก็ญ้อนว่าการเสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะ
นี่ ครับ ครับผม
เว้าว่าการเสี่ยงโชคก็ได้การเสี่ยงโชคหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแค่นั้นนะคะ
ครับ
ค่ะให้เป็นแนวทางคือแม่ครูคำนวณออกมาว่ามี6กับ1มันก็มี21 262จังซี้นะคะ
แล้วแม่ครูไอ้ไปมื้อใดไปรำถวายครับ
มันก็ โอ้ไปรำถวายเนาะค่ะมื้อไปรำถวายนะคะวันที่ 1วันที่1มกราเพราะ
ครับ เพื่อ FC เพิ่นขึ้นมานะ
แม่น FC มาได้นะคะ
ครับ
วันที่1มกราวันที่2หวยรัฐบาลไทยออก
โอ้วันที่หนึ่ง
ค่ะเพราะว่า
ครับ
ใกล้มื้อออกนะคะแม่ครูก็สิไปรำสักการะบูชาสถานที่วัดป่าบ้านมืดนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ มีโอกาส พอสมจิตบ่อทองเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิไปรำวันที่ใด วันที่ 30 31 เพิ่นก็สิล่วงมา
อ๋อครับผม
คันมาทันเพิ่นก็สิมารำไหว้นำจั่งซี้นะคะ
ครับผม ครับ
เสริมสร้างบุญบารมีนี่ล่ะค่ะ เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็มีโชค
ครับ
ด้วยความเชื่อความศรัทธาเนาะ คืออาจารย์สมจิตมาจั่งซี้กับทีมงานเพิ่นเพิ่นก็ได้ลอตเตอรี่ได้เยี่ยมบ่ได้เอามาโชว์ให้เบิ่ง
ครับผม อ๋อ โอ้
เพิ่นก็ได้อยู่ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ถูกเลขแต่โดนแล้ว
ติ
เห็นแม่ครูโชว์61ตอนช่วงงวดตอนว่างหั้นน่ะ
ครับ
เพิ่นได้ 61ค่ะ
อื
ตอนเตน่ะเพิ่นก็ได้
ม ครับ
อาจารย์สมจิตก็ได้ เพิ่นหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนั่นล่ะ
ครับผม
เพิ่นก็มาเว้าสู่ฟัง เพิ่นเอามาโชว์ให้เบิ่งพร้อม เพิ่นว่าได้อยู่แม่ครูได้อยู่
ครับ
บ่ได้หลายดอกว่าซั่นได้
เออ
15ใบว่าซั่นเพิ่นว่า
อา <chuckles>
โอ้ คือเก่งแท้ คือใจแท้แม่ครูก็เลยแซวเพิ่นอยู่
คือเก่งนะครับดีใจนำครับผม
ค่ะ นี่ล่ะบางสิ่งบางอย่างมันก็เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ห่าเที่ยเพิ่นบ่เคยถืกจั่งซี้ เพิ่นว่าบ่ถืกมาเป็นปีแล้วเดะ บัดนี้มาเห็นแม่ครูซื้อตัวใดเหมือนแม่ครูหยิบ16 61พอดีอุปโลกน์ให้เพิ่นเห็นน่ะ เพิ่นก็เลยหยิบนำนั่นล่ะค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยถูก อันงวดก่อนมันออก61รึ16นี่ล่ะ
16 61 61 ครับผม
61 เนาะ อัน61ค่ะ นี่ล่ะ มันก็ได้ ผู้ลางคนก็ได้ท้าย ผู้ลางคนก็ได้เลขหน้าจั่งซี้
ครับผม
นี่ล่ะ คนเราก็อดทนจักหน่อยเนาะค่ะ แม่นว่าบ่ได้ก็บ่แม่นว่า เพิ่นว่าคันได้ทุกงวดมันก็รวย ผู้ลางคนก็ว่าเนาะ
ครับ
อันนี้เราก็เฮ็ดบุญไปนำนะ
ค่ะ
เฮ็ดบุญไปนำได้ฟังลำไปพร้อมเนี่ย <laughs> มีผลงานเพลงใหม่ของแม่ครูเนาะค่ะ
ค่ะ
สิฝากไว้ ค่ะ เร็วๆนี้ล่ะค่ะ สิปล่อยออกมาอีกแล้ว
<chuckles>
<laughs> เสียงแคนแทนใจนะคะ
ครับผม
ค่ะ
บริษัทของปู่ตาเลยปล่อยเพลงเร็ว
<chuckles>
ผู้ลางคนว่าคือปล่อยดู๋แท้ เขาปล่อยปีละเพลง แม่ครูอิหยัง ปีละจักเพลง ก็แล้วแต่ปู่เลาสิป้อนมา
ครับ
<laughs> สังกัดปู่ตาเป็นจั่งซี้นะคะ เพิ่นเฮ็ดให้อิ่มให้เต็มในบุญ แล้วก็เฮ็ดให้ลูกหลานได้ม่วนได้ชื่นได้ฟังนะ
ครับผม
ได้ฟังได้คลายเครียด แล้วก็เฮ็ดในสิ่งที่แม่ครูมักก็คือ การแต่งเพลง การร้อง การรำ แต่งเพลง แล้วก็เราก็มีความสุขได้ให้คนได้ฟังนำจั่งซี้ค่ะ มันเป็นผลงานออกมา แล้วก็เราคิดค้นออกมาด้วยจิตด้วยใจ แล้วก็เบิ่งสถานการณ์ว่า สถานการณ์แบบนี้ เพลงนี้ เพลงนี้เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ คือคาดสิแม่นครูเนาะค่ะ
ครับผม
ก็เป็นตำนานเก่าของนางนกกระจาบเนาะค่ะ ท้าววรกิจกับนางจันทจรเนาะค่ะ ประวัติเก่าของเพิ่นค่ะ มันหลายอย่าง แล้วก็คูลูนางอั้วจั่งซี้ มันมี แล้วก็มีแต่ว่าผู้ใดสิคิดค้น นักแต่งเพลงสิคิดค้นออกมานะคะ
ครับผม
เป็นบทเพลงที่กล่อมใจแฟนเพลง แล้วก็มีศิลปินนักร้องเนาะค่ะ คืออาจารย์สมจิตจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็มาร้องกลั่นกรองออกมาเสียงเพลงเสียงม่วนเนาะค่ะ พร้อมกับอาจารย์สาธิตทองจันทร์ อาจารย์รุ่งโรจน์เพชรธงชัยที่ได้อัดคู่กับแม่ครูนะคะเพราะว่าแม่ครูก็ด้วยใจมักล่ะเว้าง่ายๆ
ครับผม ครับ
ด้วยใจฮักทั้งหมอร้องหมอลำ
ครับ
เฮาเฮ็ดแล้วเฮาสบายใจจั่งซี้นะเฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุขเฮ็ดไปเด้อค่ะบ่ผิดกฎหมาย
ครับ <chuckles>
<laughs> ค่ะเฮาร้องเฮารำเฮาก็บ่ผิด
แม่น
การแสดงก็บ่ผิดเนาะค่ะเพราะว่าเฮาได้กล่อมแฟนเพลงแล้วก็ได้แสดงให้แฟนเพลงด้านหน้าเวทีให้เพิ่นยอมรับเราได้นะคะเฮาก็มีความสุขแล้ว
ครับ ครับบ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้เบิดทุกคนเดะครับ <chuckles> ความสามารถครับ
ค่ะ มันก็ เรื่องความสามารถเฉพาะตัวนะคะ
ครับผม <chuckles>
แม่ครูก็มีความสามารถทางนี้นะคะ
ครับ
แม่ครูก็เฮ็ดได้จั่งใดก็ฝากไว้ให้กำลังแรงใจซุผู้ซุคนเด้อค่ะเด้อสิเป็น
ครับผม
FC สายบุญหรือว่าแฟนเพลงด้านหน้าเวที อีกบ่นานเกินรอวันที่6มกราวันเกิดแม่ครูมีวงดนตรีคือเก่า
ครับผม
เชิญได้นะคะ ที่บ้านแม่ครูนะคะ
ครับ
อีกหลังหนึ่งนะคะ อันแยกไปจัดอยู่บ้านนาหวานเฮ็ดบุญบ้านพร้อม
ครับผม
ช่วงเช้าแม่ครูก็สิเชิญนะคะ FC ผู้ใดสิมาก็มาเด้อค่ะเด้อวันเกิดแม่ครูวันที่6มกราแม่ครูก็สิเลี้ยงพระช่วงเช้าเนาะค่ะตักบาตรเช้า
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีวงดนตรี แต่ว่าก็เบิ่งก่อนว่ามันสิคันมันบ่เยื้อนหลายแม่ครูก็คันประกวดร้องเพลงก็สิบ่ทันดอกยิ้มสิเอาเป็นงวดหน้า
แม่นครับอืม
แต่ว่าเสื้อค่ะสิแม่นครูมีแล้วเด้อผู้ใดสิจองก็จอง
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะมีรูปปู่บารมีปู่ตาด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังคาดสิแม่นครูสิมีรูปแม่ครูกับอาจารย์สมจิตเนาะค่ะสั่งเฮ็ดร้อยเดียวเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็สิมีการประกวดอยู่สิมีรางวัลให้ได้แหวนพู้นล่ะ <laughs> ผู้ใดประกวดชนะได้แหวนเด้อปีกายนี่ก็ได้
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ก็แม่ครูหามื้อเหมาะก่อนนะคะหามื้อเหมาะ
ครับผม
ท่องไว้เด้อค่ะคาดสิแม่นครูเร็วๆนี้ยิ้มท่องไว้แล้วกับเสียทองงอกเอาให้ชนะยิ้มกับถั่วงอกกับแตงโมเด้อ <laughs> เพลงครูนะคะ
ค่ะ
คาดสิแม่นครูพร้อมกับอดีตรักกุหลาบแดงนะคะอดีตรักกุหลาบแดงแล้วก็เพลงที่3กำลังติดตามมาคือเสียงแคนแทนใจค่ะเดี๋ยวใกล้สิ้นเดือนแม่ครูปล่อย MV ให้เบิ่งนะคะ
ค่ะ
เวอร์ชัน2นะคะอันแรกก็คือของอาจารย์สมจิตบ่อทองนะคะเป็นผลงานเพลงที่แม่ครูแต่งขึ้นมาแล้วก็เอานักร้องเพิ่นมาร้องนำเนาะค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีนะคะที่เคยได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกันนะคะให้ทุกคนเนาะค่ะให้ทุกคนคิดว่าเป็นพี่เป็นน้องกันหมดนะคะเป็นพี่เป็นน้องกันสายบุญค่ะจั่งได้มาพ้อพบกันคันบ่มีบุญเราก็บ่ได้มาพ้อกันคือเพลงผ้าป่าสัญญาใจแล้วเนาะยิ้ม
ครับผม
ค่ะจั่งใดหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อหอปู่ถิ่มบ่ได้
ครับ
997 998นะคะบ้านเลขที่570บ้านแม่ครูนั่นแหละค่ะเพราะว่าบางหันวันที่9เขาจัดงานให้ปู่เนาะ
ครับผม
ค่ะจั่งใดก็เอาเพียงแค่นี้นะคะแม่ครูบอกบุญก็คือวันที่ 1นะคะ
ค่ะ
ครับ
ร่วมรำถวายนำกันเด้อค่ะเด้อที่วัดป่าบ้านมืดตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ